สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคอนเทนต์นี้ก็มาดูกันว่าอะไรที่เรียกงานไร้สาระครับที่ผู้จัดการฝ่ายขายหรือว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยเอาไปยัดใส่เซลล์แล้วมันไม่ได้ยอดขายครับผมเสียเวลานะครับหลายคนก็ยังทำแบบนี้อยู่นะยังมอบหมายงานอะไรทำนองเนี้ยหรือให้ทำกิจกรรมบางอย่างเนี่ย จำไว้เสมอครับทีมขายมีหน้าที่หาตังค์นะครับกิจกรรมที่สำคัญที่สุดคือออฟฟิศอยู่ตรงลูกค้านะครับไปเจอลูกค้าไปพบลูกค้าไปขายของอะไรก็ตามที่เป็นงานได้เงินนะครับและอย่าลืมนะว่าเซลล์มันเป็นแผนกที่ไม่ได้มีความละเอียดหรือว่าเนี้ยบแบบพวกนักบัญชีนะครับการที่ไปทำอะไรบางอย่างยุ่งยากเนี่ยหรือว่าอะไรที่ซับซ้อนเอกสารอะไรอย่างเงี้ย มักจะไม่ค่อยตรงสเปคแล้วมันจะทำลายเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรที่ดีของทีมเซลล์ไปนะครับอาจจะทำให้ตัว top sales บางคนเนี่ยลาออกได้เลยนะครับเสียคนเก่งๆเนี่ยยังไม่พอนะไอคนที่ยังอยู่ก็ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับมาดูอะไรกันบ้างนะครับที่ผมมองว่าไร้สาระครับตัดได้ตัดนะครับแล้วก็ลองมองตัวเราเองด้วยครับว่าเราพลาดอยู่หรือเปล่า อันแรกครับก็คือการประชุมใดๆฟังดีๆนะ ประชุมภายในที่ไม่ใช่ประชุม pipeline โอเคไหมฮะประชุมเซลล์สำคัญที่สุดคือประชุม pipeline นะครับส่วนใหญ่จะประชุมกันวันจันทร์นะเช้าวันจันทร์เนี่ยจะเป็นช่วงแบบเอา pipeline มาคุยกันนะครับแล้วก็มาดูเรื่องกลยุทธ์มาดูเรื่องความคืบหน้ามาดูการ forecast อย่างเงี้ยอันนี้แหละสำคัญที่สุดของการประชุมเซลล์นะครับไม่ว่าองค์กรท่านจะเป็นอย่างไร รองลงมาคือประชุม Product เช่น Product Training อัปเดต Product ใหม่อย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าสำคัญเพราะว่าเป็นในเชิงของการอัปเดตความรู้ Product นะครับแต่นอกจากนั้นครับถ้ามันไม่มีเป้าหมายไปกว่าเรื่องสินค้ากับเรื่อง pipeline นะ แม่งเสียเวลาครับอย่างแผนกอื่นเนี่ย บางทีมาขอประชุมด้วยอ่ะเป็นแผนก HR เนี่ยผมก็ไม่ได้ว่านะแต่มันเป็นประชุมเรื่องของภายในองค์กรอะไรบางอย่างหรือกิจกรรม outing อะไรแบบเนี้ยหรือว่าเป็นฝ่ายอื่นน่ะที่มันไม่ได้เป็นฝ่ายหาตังค์อ่ะมาให้เซลล์เข้าด้วยเนี่ยแม่งโคตรกินเวลาเลยครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในบริษัทใหญ่นะครับไร้ประโยชน์สุดๆนะครับแล้วมันบางทีเนี่ยแทนที่จะเอาเวลาไปออกเจอลูกค้าเนี่ย แล้ว พนักงานบางคนเนี่ย เขาไม่โอเคอยู่แล้วครับผู้จัดการหลายคนเนี่ยก็ชอบนะเรียกประชุมอะไรเรียกประชุมนะโดยที่มันทำในช่องทางอื่นก็ได้อะหรือถ้ามันไม่ด่วนเนี่ยนะประชุมออนไลน์ก็ได้นะพวกเนี้ยฮะ ไป coaching หน้างานแม่งมีประโยชน์กว่าเอาจริงๆนะพวกผู้จัดการบางคนเนี่ยมาเรียกประชุมประชุมประชุมเนี่ย เหมือนจะมาสอนการขายบางทีอะผมว่าไปสอนหน้างานเลยมึงไปเจอหน้าตลาดเลยมึงไปเจอหน้าลูกค้าเนี่ยไปทำโชว์ได้ตังค์ด้วยนะครับไม่ใช่มามัวแต่แบบประชุมประชุมประชุมเนี่ยเสียเวลานะครับเพราะงั้นอันดับหนึ่งคือการประชุมที่มันไร้เป้าหมายนะครับที่มันไม่ใช่ประชุม pipeline กับประชุมพวก product เนี่ยนะครับต่อมาที่2ครับโอ้โหอันนี้โคตรจะเสียเวลาก็คือ report ที่แม่งละเอียดเกินไปครับมีช่องอะไรมีช่องไฟให้อัปเดตอะไรอย่างเงี้ยต้องมานั่งเขียนกิจกรรมว่าวันๆหนึ่งทำอะไรเนี่ยคือ มันก็ไม่ได้ผิดนะ แต่ว่าเซลล์อ่ะควรจะได้รับความไว้วางใจประมาณนึงนะครับ โดยเฉพาะเหล่า Account Manager หรือ Key Account อ่ะ การกรอก report เนี่ยมันไม่ต้องถึงขั้นว่าก่อนเข้าพบเนี่ยมันจะไปคุยกับใครนายอะไร จะเตรียมเรื่องอะไรไปคุยเซลล์อ่ะมันแก้สถานการณ์ตรงหน้าได้ ยิ่งการไป visit ลูกค้าซ้ำๆเนี่ยดูเฉพาะ quotation พอครับท่านผู้จัดการ ไม่ต้องมานั่งดูหรอกวันนี้มึงไปเจอใครบ้างต้องมาเขียนว่าเป็นยังไง เอาเนื้อเนื้อคือ pipeline เป็นยังไงนะครับไออะไรที่มันเป็นกิจกรรม Excel สมัยก่อนเนี่ยเสียเวลาเหมือนกัน เปลี่ยนเป็นเซลล์แบบ CRM ดีกว่าไหมอ่ะที่มันเป็นช่องกรอกแบบเข้าใจง่ายกรอกง่ายฟอร์มง่ายๆ CRM มันเหมือนบันทึกครั้งเดียวอ่ะแล้วมันออกเป็น dashboard ออกเป็นข้อมูลอะไรก็ได้อย่างเงี้ยครับยังไงก็ดีกว่าแล้วมันเร็วกว่า แต่ถ้ามัวแต่ทำ Excel หรืออะไรที่เป็นแบบต้องมากรอกกิจกรรมวิ่งไปเจอลูกค้ากี่นัด อีกอันอีกหน้าหนึ่งอ่ะเป็น pipeline อีกหน้าหนึ่งแม่งเป็นเรื่องโปรเจกต์เสียเวลาครับไอ้พวกนี้เซลล์เนี่ยโคตร anti ที่สุดแล้วครับคือการทำ report อย่างที่บอกสัญชาตญาณเซลล์ที่แท้จริงอ่ะไม่มีใครงานละเอียดนะครับ ต่อมาครับอย่างที่ 3เขาเรียกว่าจุกจิก micromanage ครับโอ้โหต้องโทรต้องถ่ายรูป ต้องติดตาม ต้องแบบบอกทุกอย่างว่าไปเจออะไรยังไงทุกชั่วโมงอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งเนี่ยไอตอนขับรถเนี่ย แม่งเอา GPS จับเนี่ยโอ้โห ต้องวัดเป็นกิโลเมตรด้วยว่าจะไปถึงตรงไหนอย่างเงี้ยคือมันไม่ผิดนะเข้าใจแบบกันไอ้พวกเซลล์โดดงานใช่ป่ะแต่บางทีเนี่ยเฮ้ยต้องลากกลับเข้ามาออฟฟิศด้วยอย่างเงี้ยครับต้องมาตอกบัตรกลับมาไม่มีเจอลูกค้าเนี่ยจริงๆแม่งเซลล์อะทำงานร้านกาแฟก็ได้ถูกไหมไปทำงานตามร้านกาแฟหรือว่าอะไรนอกสถานที่หรือใกล้ๆออฟฟิศลูกค้าอย่างเงี้ยครับหรือแม้กระทั่งอยู่ใต้อาคารลูกค้าเนี่ยนั่งทำงานนั่งเคลียร์งานมันประหยัดเวลากว่านะครับแต่หลายคนเนี่ยโอ้โหต้องเรียกกลับมาที่ออฟฟิศเนี่ยติดตามผลเนี่ยไม่ได้อะไรมึงต้องกลับมาประชุมนะมึงต้องกลับมาแบบนั่ง cold call อย่างเงี้ยคือไกแค่ขับรถเนี่ยมึงไม่คิดเดี๋ยวมันเสียเวลานะครับแค่ขับกลับออฟฟิศเนี่ยบางทีแบบเป็นครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงอ่ะยิ่งในกรุงเทพอะครับไปนั่งทำงานร้านกาแฟดีกว่าแล้วทำให้มันเต็มที่แล้วไปวัดผลจากอะไรครับจาก quotation จากยอดขายดีกว่าครับอันเนี้ยมันจะทำให้การติดตามอ่ะยืดหยุ่นครับแล้วก็ไม่ได้แบบเขาเรียก micromanage เกินไปนะครับแล้วก็ไอ้บวกกับการสั่งงานนอกเวลางานเนี่ยถ้านะฟังดีๆนะจริงๆอ่ะเซลล์เป็นแผนกที่สั่งได้ถ้าเกี่ยวกับยอดขายสั่งได้เช่นลูกค้าขอให้ไปเจอวันเสาร์อย่างเงี้ยเอ้ยวันอาทิตย์แบบมีอะไรให้ช่วยหน่อยแล้วแบบไปแล้วได้ตังค์เนี่ยมึงไปเลยเซลล์ได้ค่าคอมนะครับเซลล์เนี่ยทำงานได้นะเสาร์อาทิตย์ถ้าได้ตังค์แต่ถ้ามึงมาสั่งงานที่แบบว่าเฮ้ยอาทิตย์หน้าเนี่ยค่อยไปเจอลูกค้าแต่ว่าเฮ้ยคุณทำภายในวันเสาร์นี้วันอาทิตย์นี้ได้ไหมคืองานเซลล์เนี่ยไม่ใช่งานที่แบบต้องมาซีเรียสเอกสารเพราะฉะนั้นเนี่ยสั่งนอกเวลางานไม่ค่อย work นะครับสุดท้ายครับคืองานแอดมินทั้งหมดครับงานแอดมินเนี่ยอันนี้ก็จะรวมถึงงานเอกสารงานทำ quotation งานปริ้นถ่ายรูปเข้าเล่มแบบเนี้ยคุณต้องจ้างแผนกเซลล์แอดมินมาช่วยนะครับมันถึงยังต้องมีแผนกนี้อยู่นะครับพวกบัญชีพวกอะไรเงี้ยผู้จัดการบางคนยังให้เซลล์ไปเก็บเช็คเองอยู่เลยมึงบ้าไปแล้วไปวางบิลเก็บเช็คกับพวกไรเดอร์มึงบ้าแล้ว เซลล์ คือนักธุรกิจ เพราะฉะนั้นน่ะต้องเอาเวลาไปทำเรื่องที่ได้เงินนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่เป็นงานแอดมินน่ะไปให้พวกแอดมินทำนะครับเนี่ยแหละก็จะเป็นคร่าวๆนะที่ผมมองว่าไร้สาระนะครับสำหรับผู้จัดการฝ่ายขายแล้วก็ผู้บริหารทุกท่านเนี่ยถ้าเกิดคุณยังปล่อยให้เซลล์ทำงานพวกนี้อยู่ครับเซลล์จะหาตังค์ได้ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ ขอบคุณที่ติดตามคอนเทนต์คุณนี่แหละเซลล์ลานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วพบกับคอนเทนต์ของผมดีๆได้ใหม่ในการขายสำหรับในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ